เมื่อเอ่ยถึงกาแฟแล้ว คงเป็นเครื่องดื่มที่นิยมไปทั่วโลก สำหรับสายคอกาแฟแล้ว ถ้าพูดถึงกาแฟคงไม่มีใครปฏิเสธ และชอบในกลิ่นและรสชาติของกาแฟเป็นยิ่งนัก คาเฟอีนในกาแฟจะส่งผลให้สมองกระปรี้กระเปร่า แล้วเราควรรับประทานวันหนึ่งประมาณเท่าใด ประมาณ สามร้อย มิลลิกรัม หรือ สองถึงสาม แก้วนั่นเอง แต่สำหรับบางคนแล้ว เพียง หนึ่งถึงสอง แก้วก็เพียงพอ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคที่ห้ามรับประทานกาแฟก็ได้แก่ หนึ่ง คนที่เป็นโรคหัวใจไม่ควรรับประทานกาแฟ เพราะจะทำให้หัวใจทำงานหนัก และทำให้ใจเสื่อมสภาพได้เร็วมากยิ่งขึ้น โรคที่สองก็คือโรคความดันโลหิตสูง เนื่องจากคาเฟอีนจะกระตุ้นการเต้นของหัวใจ จะทำให้ความดันโลหิตสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ใครที่เป็นความดันโลหิตควรหลีกเลี่ยง โรคที่สามก็คือโรคกระเพาะอาหารนั่นเอง เนื่องจากการกินกาแฟจะไปกระตุ้นการ